นักเรียนอายุ 52 ปีนะครับ วันนี้ฝึกโปรแกรมอะไรนะครับ เล่นขาอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีท้องด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับร่วงหรือไม่ร่วงนะครับ จะยากจะง่ายอยู่ที่ความฝึกฝน ความสม่ำเสมอ วินัยสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าเราคุมอาหารไม่ได้ แต่เราออกกำลังกายได้ เพราะฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนที่ตัวใหญ่ มีกล้ามเนื้อเยอะ แล้วก็แข็งแรงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ผอมไม่ต้องเครียด ยกขาสลับซ้ายขวาโดยที่ขาไม่งอ เอาลองดูครับ นอนหงายช้าๆนะครับ ถ้าไม่มีบาร์ก็เอามือจับระหว่างสะโพกวางกับพื้น เตะขาสลับยืดไปถึงขาด้านในนะครับ ลองดูเกร็งหน้าท้องไว้ 1 นาทีนะครับ ขาข้างล่างต่ำกว่านี้หน่อย ต่ำกว่านี้หน่อยดีครับ ยืดไป 20 วิผ่านไป หายใจเข้าออกยาวๆครับ ผมว่าได้ ผมว่าได้ ไปเรื่อยๆครับ 30 วิผ่านไป ยังไงดีครับ มา ฝืนนิดนึงครับ ฝืนนิดนึงมา ขอ 15 วิมาเร็ว 10 9 8 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค อาจารย์กางขาออกกว้างๆกางขาออกกว้างๆและหุบ กางขาออก และหุบเล่นให้มาดูดี หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออกนะครับทำให้ได้1 นาที ไปเรื่อยๆขาด้านในลองดูเกร็งหน้าท้องไว้ ไปเรื่อยๆครับ ผมว่าได้ไป หายใจเข้า หายใจออก 30 วิผ่านไปลองดูครับแข็งๆไว้ ไวมากนะครับ ท้องกับขาด้านใน 20 วิสุดท้าย หวังว่าท่านี้จะถึง 60 วินะ น่าจะถึงนะ 15 วิ 15 วิ ไป 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ข้างหนึ่งตรง ข้างหนึ่งงอนะครับ ให้ขยับข้างที่ตรง ลองฝึกดูเกร็งค้างทั้งสองข้าง แต่ข้างที่ตรงจะหนักกว่าลองดูไปเรื่อยๆครับ ดีครับ ขยับข้างเดียวนะ ลงหายใจเข้าขึ้นออกไปเรื่อยๆอาจารย์ไป ไหวมาก ไหวมาก ไปครับ ครึ่งทาง ครึ่งทาง อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมดนิดเดียว เตะขาขึ้นลง ไปครับ เรื่อยๆครับเตะขาขึ้นลง ขาขวาลงต่ำนิดนึง ลงต่ำนิดนึง หายใจเข้า หายใจออก ลงได้อีกครับ ลงได้อีก ไปเรื่อยๆครับ ดี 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 20 วิผ่านไปห้ามงอขา ห้ามงอขา อาจารย์ดึงเข่าให้ถึงหน้าอก แทงเข่าซ้ายขวาไปเรื่อยๆหายใจเข้าหายใจออกนะครับเอาให้ถึง1 นาทีลองดูสิ พยายามดึงเข่าให้ถึงหน้าอกลึกๆดี ดี20 วิผ่านไป ขอเร็วขึ้นครับรอบนี้ เร็วขึ้นครับ60 วินาทีดี ลองดู หายใจเข้านะครับหายใจออกยาวๆไหวอาจารย์ทำได้มา โอเคประมาณนี้หัวไหล่ขนานข้อศอกแทงเข่าซ้ายขวา เพิ่มความยากด้วยการใช้ข้อศอก elbow plank ลองดู นะครับสับเข่าให้เร็วกว่านี้ ดึงเข่าถึงหน้าอก เล่นให้มาดู60 วิ 60 วิไป ดี ไหวมาก ลองดูครับอาจารย์ลองดูไปเรื่อยๆครับซ้ายขวาแทงเข่าไว้ ได้อยู่ครับได้อยู่ตัวนิ่งๆล็อกตัวนิ่งๆทำให้ได้3เซต อะโวคาโด สุดอร่อย กินตั้งแต่สมัยมีไม่กี่รสชาติอ่ะเดี๋ยวนี้แบบโอ้โห ดูเดี๋ยวนี้มีหลายอย่างเห็นไหม ผมกินอะโวมะพร้าว อันเนี้ยผมกินเนี่ย น่ากิน นี่คือของผม หวานน้อย